สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศากับผมธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณนะครับ วันนี้ติดตามครับใครจะเป็นคิวต่อไป เจอพายุฤดูร้อนเล่นงานหลังจากเราผ่านช่วงเตือนภัยพายุฤดูร้อนจากกรมอุตุนิยมวิทยามาได้ สอง วันแล้วนะครับ พายุฤดูร้อนนั้นเป็นพายุฝน ลมกระโชกรุนแรงที่มีอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน สภาพอากาศปั่นป่วนเกิดจากอากาศร้อนจัดๆปะทะกับอากาศเย็น ลักษณะเด่นของพายุฤดูร้อนก็คือจะมีลูกเห็บตกด้วยนะครับเป็นคนละพายุกับพายุหมุนเขตร้อน พวก depression พายุโซนร้อนหรือพายุไต้ฝุ่นที่มาจากทะเลและก็มีชื่อเรียกพายุนะครับระยะเวลาเตือนภัยตอนนี้ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมในภาคเหนือกลางและตะวันออกนะครับในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา TV สามร้อยหกสิบ องศาตรวจสอบฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าการแสดงปื้นสีไล่มาตั้งแต่อีสานด้านตะวันตกรอยต่อภาคเหนือกับภาคกลางลงมาที่อีสานล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนี่คือพื้นที่ที่เจอกับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและบางที่เจอกับพายุฤดูร้อนตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์จนถึงเช้าวันนี้ครับและเมื่อวันเสาร์พื้นที่ปื้นสีนั้นก็กินลึกเข้ามาในภาคกลางด้วยหรือโดยสรุปก็คือตอนนี้เหลือภาคเหนือตอนบนเท่านั้นครับที่เป็นพื้นที่เดียวที่ยังไม่เจอกับพายุฤดูร้อนและนี่คือประเด็นสำคัญที่คุณผู้ชมชาวเหนือท่านจะวางใจคิดว่าสภาพอากาศที่รุนแรงจากพายุฤดูร้อนจะไม่เกิดกับท่านไม่ได้นะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศข้อมูลข่าวสามครับวันนี้ตัวการของความเย็นที่ลงมาปะทะกับอากาศร้อนในประเทศไทยก็คือความกดอากาศสูงจะเบาลงชั่วคราวนะครับพรุ่งนี้จะลงมาเสริมใหม่และจะทำให้ชาวภาคเหนือตอนบนเป็นคิวต่อไปที่เจอกับอากาศที่แปรปรวนหนักกว่าเพื่อนโดยเฉพาะในคืนวันพรุ่งนี้แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนต่อไปนี้เตรียมการรับมือไว้ได้เลยนะครับก็คือแพร่น่านพะเยาลำพูนลำปางเชียงรายโดยเฉพาะแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่นั้นมีโอกาสเจอหนักกว่าเพื่อนเพราะว่าเป็นบริเวณที่ร้อนจัดกว่าเพื่อนครับแต่ก็โชคดีที่ฝุ่นละอองในอากาศจะลดลงด้วยนะครับส่วนคืนนี้เหนือตอนล่างลงไปถึงใต้ตอนบนยังมีความเสี่ยงต่อไปเช่นกันแต่ความรุนแรงจะน้อยกว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเตือนนะครับเพชรบูรณ์พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรและอุตรดิตถ์คืนนี้ระวังลูกเห็บตกด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของความร้อนตอนนี้กำลังค่อยๆลดลงทั่วทั่วไทยเลยครับดังนั้นใครนิยมปั่นจักรยานมาดูคำแนะนำปั่นลดร้อนกันครับ
ในปัจจุบันคนนิยมหันมาปั่นจักรยานเป็นจำนวนมากเพราะได้ทั้งสุขภาพที่แข็งแรงแล้วยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยแต่อากาศที่ร้อนจัดก็เป็นอุปสรรคสำคัญทั้งยังเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้โดยสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวทำให้เมื่อเราออกแรงมากเท่าไหร่ร่างกายก็ยิ่งร้อนขึ้นเหงื่อจะระเหยได้ช้าลงเข้าสู่ภาวะขาดน้ำส่งผลให้หมดแรงเร็วกว่าปกติดังนั้นวิธีการปั่นจักรยานท่ามกลางอากาศร้อนคือควรดื่มน้ำอย่างต่อเนื่องเมื่อรู้สึกกระหายน้ำหรือจิบเครื่องดื่มเกลือแร่ทีละนิดในปริมาณที่เจือจางสวมชุดที่ระบายความร้อนได้ดีและงดใช้น้ำเย็นราดตามตัวเท่านี้ก็สามารถให้นักปั่นทั้งหลายปั่นจักรยานได้อย่างปลอดภัยในช่วงฤดูร้อนได้แล้วค่ะดาวใจหลักคำ TV สามร้อยหกสิบ องศารายงาน
ทีวี สามร้อยหกสิบ องศาก็มีงานปั่นลอยฟ้ารวมพลแฟนข่าวนักปั่นทั่วไทยขึ้นถนนบรมราชชนนีโครงการ Bike a Good Day สามร้อยหกสิบ องศาปั่นสุขปั้นฝันปั่นน้ำใจวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ดูรายละเอียดที่ ทีวี สามหกศูนย์ Ch สาม ดอท คอม นะครับ นี่คือการติดตาม TV สามร้อยหกสิบ องศารู้มากกว่าข่าวพยากรณ์สวัสดีครับ